นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรถมอเตอร์ไซค์นั้นมีอยู่มากมายหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นวาล์วรั่ว เครื่องหลวม หรือรถสตาร์ทติดยาก และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้เพื่อนๆถึงกับเอามือกุมขมับไปตามๆกัน แต่ในวันนี้ Car of Know จะมาแนะนำให้ความรู้กับเพื่อนๆกับปัญหาที่ใครหลายๆคนต้องประสบพบเจอกันมาบ้าง ไม่ว่าจะเจอด้วยตัวเองหรือคนอื่นเล่าให้ฟังกับอาการที่ว่านี้คือ อาการคันเร่งสะดุดนั่นเอง สาเหตุหลักๆของการเกิดอาการคันเร่งสะดุดที่ว่ามานี้ มันเกิดจากอะไร แล้วเราควรทำอย่างไรเมื่อเกิดปัญหานี้ขึ้น รวมไปถึงมันจะส่งผลเสียในระยะยาวต่อรถมอเตอร์ไซค์ของเราหรือไม่ ตามมาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สาเหตุของการเกิดปัญหานี้ก่อนเลย ขั้นแรกเราต้องทำการตรวจสอบให้พอทราบก่อนว่า อาการคันเร่งสะดุดที่ว่ามานี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันมาพร้อมกับเสียงดังแปลกๆหรือไม่ เช่นมีเสียงคล้ายๆกับว่ามีลมรั่วออกมาจากตรงไหนสักที่ หรือมันส่งเสียงดังเหมือนอะไรมีปัญหาหรือไม่ เพราะว่าเสียงแต่ละแบบนั้นก็จะแสดงถึงความผิดปกติที่มีความแตกต่างกันออกไป เช่น มีเสียงไฟสปาร์คบริเวณหัวเทียน นั่นก็คืออาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรเป็นต้น รวมไปถึงการตรวจเช็คระบบเบรกว่ามีอาการติดขัดหรือไม่ ซึ่งหากมี ก็อาจจะเป็นเพราะลูกสูบเบรกหรือดัมเบรกหมดสภาพแล้วก็เป็นไปได้ ซึ่งหากเป็นไปดังลักษณะดังกล่าว มันจะส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น เพราะมันเกิดอาการหนืด และจะส่งผลต่อระบบคันเร่งในที่สุด ซึ่งหากการตรวจสอบดังกล่าว พบข้อผิดปกติตามที่กล่าวไว้แล้วนั้น ผู้ขับขี่ควรรีบจอดรถเข้าข้างทางทันที หรือในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องขับต่อไป ก็ควรจะขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ใช้ความเร็วต่ำ และหลังจากนั้นก็รีบนำรถมอเตอร์ไซค์ของเรา เข้าไปให้ช่างที่ชำนาญการตรวจสอบทันที เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียในระยะยาวนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่